นี้ค่ะก็กลับมาพบกับเราเช่นเคยนะใน channel พา lovelyswee นะคะ คลิปนี้นะคะก็ตามคำขอนะ อิงบอกให้ถ่ายเห็นหน้าเราก็เลยจะมาถ่าย ก็เดี๋ยวจะมารีวิวโน้ตกันนะเผื่ออิงอ่านผิดอ่านถูกอ่านนู่นอ่านนี่ <laughs> นะคะก็ จะมารีวิวโน้ตที่เราเขียนไปกันนะคะ เยอะมหาศาล นี่นะ ไปเริ่มจากโน้ตแรกกันก่อนเลย ขนาดคนเขียนยังมึนน่ะ นี่นะคะโน้ตแรกนะ นี่เลยโน้ตหนึ่ง นี่เลยนะ อ่านกันเองแล้วกัน นะคะ ก็อ่านให้ดีกว่าเนาะ ก็ ฮัลโหล สวัสดีครับ ขอให้ชอบของนะจ๊ะ ก็จะมาโน้ตที่สองกันนะ ได้เลย รักอิงอิงนะ ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะ โน้ตที่สาม โน้ตที่สามนะคะ รักอิงอิงและ ขอบคุณที่ไว้วางใจให้กันและกัน โน้ตที่สี่นะคะ ของแถมมีกระดาษโน้ตและสติกเกอร์นะคะ โน้ตที่ห้านะคะ ขอบคุณนะที่มาอุดหนุนปลอลายมือเขี่ย ไว้วันหลังมาซื้อหรือเทรดด้วยกันอีกนะ ต่อไปนะคะโน้ตที่6นะ เขียนจนแบบมือแบบเจ็บเลย บ๊ายบาย ขอบคุณมากๆนะ โน้ตที่7แต่สรุปเราก็ยังไม่บ๊ายบาย ปลอคนซื้อสวยเสียงหวานกว่าเขา ฮ่าฮ่าน่ารัก ก็โน้ตที่8นะคะ ไม่รู้จะเขียนอะไรแล้ว จบด้วยคำว่าจุดๆต่อด้วยโน้ต9เติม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 ขอบคุณ love อิงอิง by พา แล้วก็มีต่อนะคะ มีต่อโน้ต10ด้วยนะ เห็นไหม ลับๆนะคะ โอเคนะโน้ต10นะ Love อิงอิง อันนี้เอาไปติดบอร์ดได้ <laughs> ไม่ใช่แล้ว นี่เลยนะ เย่ก็สำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับที่โน้ตมหาศาลของอิงอิงในพัสดุนี้นะก็จะส่ง EMS ไปเร่งด่วนเลยนะ บ๊ายบาย อ๋อ เฮ้ย ไม่ตาย ภัยนะคะ แค่นะคะเราก็จะเอาใส่ลงไปนะ อันนี้โน้ตสะสมเลยอ่ะ <laughs> ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์หรือ Subscribe ให้เราด้วยนะ บ๊ายบาย บีบเพลินเลยอ่ะ